ในเช้าวันเสาร์ที่เราต้องไปโรงเรียน ใช่ค่ะ เพราะนี่คือค่ายภาษาจีน เช้าวันนี้เราก็ตื่นมาเตรียมตัวกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เมนูเช้านี้ก็จะเป็นข้าวผัดไข่ใส่กุ้งนะคะ มันไม่ง่ายไปเหรอครับเชฟ อ๋อไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ฮางเกอร์แต่อย่างใดนะคะ
มันไม่ง่ายเกินไปเหรอครับ
ตอนนี้นะคะเราก็วับมาอยู่ที่หอประชุมแล้วนะคะ เรามาถึงงานกันแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเป็นไงคะอ่ะไปโพสค่ะ โพสฮัลโหลค่ะ โพสค่ะอ่ะแชะแชะแชะ ตอนนี้ก็เข้าสู่กิจกรรมอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้จะเป็นช่วงสันทนาการนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้เพื่อนๆก็จะออกไปเต้นกันนะคะ สนุกสนานนะโบกมือโบกไม้โบกมือนิดหน่อยนะคะ นี่ ก็นะคะไปไปโยโยเออไปโยไปโยโยโยนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมจะไปเข้าฐานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรูปเล็กๆน้อยๆในตอนช่วงเข้าฐานนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ได้มาแค่นี้ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะกินข้าวกันนะคะ น่ากินมาก และกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่าพายไม้นะคะ หรือในภาษาไทยเรียกว่าการประมูลนั่นเองนะคะทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
คน
ทุกคน ส่วนที่ชี้อยู่ตรงนั้นก็คือโอริโออันละ 950 เหรียญนะคะ ก็คือเป็นโอริโอที่แพงที่สุดในชีวิตดิฉันแล้วนะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมค่ะทุกคน จงตามหาดิฉันในภาพนี้ ดิฉันก็หาตัวเองไม่เจอเหมือนกันค่ะ ขอบคุณตอนนี้กิจกรรมก็เลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็เราก็กินอิชิตันไปแล้วเป็นกล่องที่2นะคะ ก็คือตะบะแตกมากดิฉัน โอเค นี่ก็จะเป็นรูปกิจกรรมนะคะ นี่ก็มีเป็นแก๊งของเรานะคะ ไปสำหรับวันนี้ก็เป็นค่ายภาษาจีนที่อัดไว้ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ซึ่งที่หายไปนานเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะคะ รอรูปอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนนะคะ 再见 บ๊ายบายค่ะ